Baby you baby you 好きになっちゃうよ。
คุณผู้ชมคะตอนนี้ไฟอยู่กับพี่ปูค่ะ ซึ่งเป็นผู้ลงทุนในแฟรนไชส์ร้านสะดวกซัก MARU Laundry ค่ะสำหรับธุรกิจร้านสะดวกซักเองมีหลายแบรนด์มาก
ค่ะ ค่ะ
ทำไมถึงตัดสินใจลงทุนกับ MARU Laundry คะ
อันดับแรกมีความรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเป็นเราเนี่ยถ้าเรามาซักที่มารุอะความสบายใจของเราคืออะไรเรื่องของคุณภาพใช่ไหมแล้วก็มาจากบ้านเซิร์นๆนะโยนผ้าไปเลยจบค่ะเนี่ยมันคือความสบายที่เราคิดว่าเฮ้ยถ้าเป็นเรานะเราใช้บริการของเครื่องซักผ้ายี่ห้อนี้พี่คิดแค่เนี้ย
พี่ปูเปิดมากี่สาขาแล้วคะ
เออ ตอนนี้มีเปิดสองสาขาสาขาแรกก็คือจะเป็นของที่ตลาดไทยพื้นที่หนึ่งไร่นั้นจะมี car care กับคาเฟ่ด้วยที่สองก็เป็นโมเดลกันนะคะโมเดลเดียวกันก็คือสาขาลาดปลาเค้า
แล้วลูกค้าที่เขามาบริการกับเราอ่ะเขาว่ายังไงบ้าง
โอ้ยเขาบอกเลยว่ามาไปซักมาซักที่นี่ใช่ไหมคะสะอาดสองเครื่องเป็นอุตสาหกรรมออกมาปุ๊บผ้าแห้งน้ำยาก็หอมอย่างเงี้ยค่ะมันคือเวลาเขาซักเขาเอาความสกปรกออกใช่ไหมคะเขาก็อยากได้ความสะอาดกลับคืนมาใช่ไหมคะดังนั้นนะที่เนี่ยตอบโจทย์ไปที่ไหนนะไม่รอดมาที่เนี่ยรอดทุกคนจริงๆลูกค้ามาคุยกับพี่จริงๆเออ
นี่คือเสียงจากลูกค้าที่บอกกับผู้ผู้ลงทุนโดยตรงเลยพี่ปูเนี่ยเปิดมาสองสาขาแล้วแล้วเมื่อสักครู่นี้ก็บอกอีกว่าเดี๋ยวจะเปิดเพิ่มอีกสองสาขา
ค่ะ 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 ใช่ค่ะเปิดขึ้นเรื่อยๆ
อะไรที่ทำให้เราตัดสินใจเปิดสาขาเพิ่มกับ MARU Laundry คะ
โอ้ยอันดับแรกเลยว่าถ้าเกิดเราใช้บริการของเครื่องซักผ้ามารุถูกไหมคะแล้วทำไมเราต้องไปเปลี่ยนยี่ห้อให้มันปวดหัวและอย่างหนึ่งในเรื่องของการบริการในเรื่องของคุณภาพของสินค้ากับภาพที่ออกมาเนี่ยมันดูแบบว่าลุคมันดูมันดูพรีเมียมขึ้นมาเออไอตัวเนี้ยพี่ชอบ
ให้พี่ปูเล่าให้ฟังหน่อยว่า MARU Laundry เขามีบริการหลังการขายยังไงบ้าง
โหอยากจะบอกว่าไงดีอ่ะต้องขอบคุณอ่ะคือแบบว่าเซลล์ของทางที่มารู้เนี่ยมีบริการหลังการขายดีมากไม่ได้ดีธรรมดานะเหมือนกับเป็นญาติกันเลยอ่ะเออโทรมาบอกว่าเฮ้ยพี่ปูตรงนี้นะมีลงทุนแบบนี้นะเขามีแบบนี้เพิ่มขึ้นมานะคือแบบมีอะไรไอเดียใหม่ๆให้เราอ่ะเหมือนเจอเนื้อคู่แล้วอ่ะทำไมพี่จะต้องไปมีแฟนใหม่วะอ่ะคำถามใช่ป่ะเออพี่ก็เออเอาคนเก่านี่แหละปะเดินไปด้วยกันดิเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณพี่ปูมากเลยนะคะหนึ่งในผู้ลงทุนกับแฟรนไชส์ MARU Laundry ขอบคุณพี่ปูค่ะ
ค่ะ
君にあげる世界一の。